ด่วนเตรียมตัวฝนรอบนี้มาแรงพร้อมหนาวสุดๆพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นอังคารที่ 13 ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามา รวมถึงพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ที่จะมีอากาศหนาวเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันในวันนี้นะครับ ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันก่อนนะครับ รวมถึงภาพข่าวจากในประเทศ ภาพข่าวต่างประเทศภาพแรกที่เป็นพื้นที่ประเทศไต้หวัน หิมะแรกแห่งปีในฤดูหนาวของปีนี้ 2565 ที่ริมภูเขาสเวียซาน ภูเขาที่สูงเป็นอันดับ2ของไต้หวัน ได้เห็นหิมะตกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ฤดูหนาวของปีนี้นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เนื่องจากลมประจำฤดูกาลที่พัดพาอุณหภูมิและความชื้นต่ำ หิมะตกสะสมสูงกว่า 4-5 เซนติเมตรนะครับ ในเวลาประมาณ 6:30 น.ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงพื้นที่ภาพข่าวจากประเทศไทยกันนะครับ โดยในวันนี้ 13 ธันวาคม 2565 ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.หนองบัวลำพู รายงานกรณีสื่อมวลชนนำเสนอข่าว บริเวณถนนลาดยาง เส้นทางระหว่างวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพู จนถึงบ้านหนองว่า ตำบลหนองว่า อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ซึ่งถูกน้ำกัดเซาะได้รับความเสียหายนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนในการใช้เส้นทางการจราจร โดยล่าสุดนายสุวิทย์จันหวน ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ได้สั่งการหน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบและพบว่า ถนนเส้นทางดังกล่าวได้รับความเสียหายจากน้ำกัดเซาะ จากสถานการณ์อุทกภัยบริเวณก่อนถึงสะพานข้ามลำน้ำพะเนียง ความยาวประมาณ 50 เมตร ความลึกประมาณ 1 เมตร สามารถใช้สัญจรได้เพียง 1 ช่องทางการจราจรเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นได้จัดทำป้ายแจ้งเตือนและตั้งแผงเหล็กกั้นไว้ตลอดแนวเส้นทางนะครับ ที่ได้รับความเสียหาย ทั้งนี้ปภ.หนองบัวลำพูได้ประสานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ศูนย์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูได้นำเครื่องจักรกลมาปรับเกลี่ยและบดอัดพื้นผิวถนนนำดินหินคลุกมาบดอัดปรับเกลี่ยเพื่อให้ประชาชนสัญจรผ่านได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามานะครับ ฝนรอบนี้มาแรง ฝนรอบนี้ที่จะมานะครับบริเวณพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบไม่มีพื้นที่อื่นใดนอกจากพื้นที่ภาคใต้ คือในช่วงวันที่ 17 จนถึง 18 ธันวาคม จะมีร่องมรสุมพาดผ่านพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง จะทำให้ในด้านของลม ฝน และเมฆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง 17-18 รวมถึง 19 ธันวาคม จะมีฝนตกหนักตกแรง โดยเฉพาะนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมา จนถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจะได้รับผลกระทบจากฝนที่จะตกหนักในรอบนี้นะครับ จากในด้านของลมหนาวที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้ฝนปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนในด้านของลมหนาวในช่วงนี้ยังคงมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ดังนั้นในทุกภาคจึงมีอากาศเย็นเข้ามา และมีอากาศเย็นถึงหนาว ปกคลุมในบางพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิจะลดลง และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามา อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้ ส่วนคลื่นลมทะเล โดยเฉพาะอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีคลื่นสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนพื้นที่ภาคใต้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้จะลดลง แต่คลื่นลมจะมีกำลังแรงนะครับ จากที่ด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลาง จึงทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงในช่วงนี้นะครับ ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือนะครับ เพราะคลื่นลมจะมีกำลังแรงในช่วงนี้ เรือเล็กทางตอนล่างขอให้งดออกจากฝั่งนะครับ ภาคเหนือในด้านของฝนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ไม่มีนะครับ จะมีแค่อากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ส่วนลมกระโชกแรงไม่เน้นนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ แต่จะเน้นอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับ อากาศจะเย็นลงและจนถึงจะมีอากาศหนาวเข้ามาในตอนเช้านะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงที่จะเข้ามา จึงทำให้อุณหภูมิลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้เช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางนะครับ จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนจะมีอากาศเย็นเข้ามา ส่วนทางตอนล่างปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง เหลือ 40% ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยจะเน้นสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดทางตอนบน 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไปนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง จึงทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนะครับคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส คลื่นลมไม่แรงมากเท่าฝั่งตะวันออกนะครับ คลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ยังคงมีลมหนาวเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้ 13 จนถึง 16 ธันวาคม และลมหนาวระลอกใหม่ 17 จนถึง 19 ธันวาคม หนาวหนักหนาวแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันต่อเนื่อง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ